วัสดีค่ะ วันนี้ต้อนรับน้องณิชานะคะ ณิชานี่เคยมาเรียนรำเนาะแต่ว่าหายไป เนื่องจากว่าคุณพ่อไม่เห็นด้วย เป็นไงล่ะคุณพ่อ ตีตูดคุณพ่อเลยนะคะก็เลยรำอีกนิดนึงเดี๋ยวก็ทันเพื่อนนะคะ สู้ๆนะณิชานะ อ่ามารำกับเพื่อนคู่หูดูโอค่ะ ทับทิมค่ะนะคะ กับพี่โมจินะ พี่โมจิสู้ๆพี่โมจิสู้อยู่แล้วเออพี่ตุนตังก็สู้ค่ะ เดี๋ยวนี้พี่ตุนตังเขาเข้าใจนะคะ ว่าต้องรำให้อ่อนๆถึงจะสวยนะคะ เออว่าไงคะเอออันดา อันดาบอกว่าคันคันเท้าค่ะวันนี้ เออถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นบอกคันช่องติ่งนะฮะโอเค <laughs> เดี๋ยวเราจะได้เต้นกันนะคะ เพราะว่าสงสัยจะต้องเต้นแรปฮะจะได้หายคันเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเต้นแรปกันนะคะ พวกเราเริ่มต้นในเพลงแม่บทกันแล้ว แล้วก็มาเป็นเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ
ใบสี
โอ้อ่าใช่ไหมคะอ่าโอเคค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เย้เย้ขอให้มีความสุขในการเรียนนะจ๊ะนะจ๊ะเออก่อนหน้านี้เราพูดภาษาอังกฤษแนะนำตัวกันแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ โอเค